สวัสดีครับผมจริงกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเล่นเกม FreeBalls นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมทดสอบความแหลกของเรานะครับว่าเครื่องเราแหลกได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้กดเริ่มอันนี้คือเล่นธรรมดานะครับเวลาเรากดไปตรงหน้าจอมันก็จะดูดขึ้นมานะครับนี่มันจะดูดขึ้นมา กดสองมือก็ได้นะครับแต่ถ้าติดกันมันจะเหมือนไม่แหลกตรงกลางด้วยนะครับ ถ้าจะกดตั้งค่าก็กดตรงไอ้นี่นะครับออกนะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นแบบน้ำนะครับถ้าเรากดปุ่มด้านบนเนี่ย มันจะเป็นแบบน้ำ หรือจะปรับระดับความเยอะหรือระดับความน้อยของ น้ำก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับแล้วนี่ก็ไอ้นี่นะครับส่วนขวานะครับคือขวาขวาล่างนะครับ คือจะทดสอบความแหลกของเครื่องนะครับว่าเราทนแหลกได้เท่าไหร่ พอกดเริ่มปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็ตอนแรกก็จะง่ายๆสำหรับเครื่องที่คนดีๆนะครับว่าเครื่องเรา แหลกได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ทนแหลกได้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันหยุดโดยถ้าบอลมันหยุดโดยเวลาที่กำหนดนะครับ ก็จะถือว่าเครื่องเราไม่แหลกมาก นี่นะครับ ต้องรอก่อนฟูดนี่มาเยอะขนาดนี้ นี่เปลี่ยนด่านแล้วเป็นน้ำแทนน้ำจะแหลกกว่าธรรมดานะครับ นี่โอ้โหเริ่มแหลกแล้วครับ ผมยังไม่แพ้ตอนนี้นะครับผมแพ้ตอนที่มันมีด้านบนเต็มเลยนะครับ เนี่ยเพราะผมแพ้ด่านนี้นะครับดูข้างบนมันปล่อยออกมาเพียบเลย ยี่สิบสองช่องนะครับเนี่ยผมแพ้ด่านนี้แหละ นี่ครับเนี่ยก็จะมีคะแนนของเราบอกนะครับ ข้างบนครับเนี่ยของผมหนึ่งสามแปดหกสี่จุดเก้า อันดับสิบก็ สิบห้าจุดแปดเจ็ดศูนย์สามหกแปด อันดับหนึ่งก็ห้าห้าจุดหนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งหกเป็นสถิตินะครับ ผมจะเล่นให้ดู แล้วก็ถ้าเรากดตรงนี้ครับเนี่ยด้านล่างเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลดระดับหน่อย นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นน้ำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราถ้ากดเราถ้าเรากดคน นี่ครับมันก็จะเป็นสีดำๆ เออบอกนะครับเนี่ยถ้าเรากดปุ่มเนี้ย มันก็จะแบบเราตีลังกาปุ๊บมันก็จะตีลังกาตาม ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยากเล่นก็หาใน Play Store ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจของเราด้วยนะครับ และอย่าลืม แชร์ไปที่เฟซด้วยครับ และอย่าลืมพาเพื่อนไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ เราลาไปก่อนครับ